โอเค น่ารักจังเลย
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานสสของพรรคก้าวไกล และคุณพิธา ได้ไปพบกับคุณสนองวรรณสา ตัวแทนแรงงานไทยในเกาหลี และพี่น้องแรงงานไทยได้เข้าร่วมสนทนาพูดคุยปัญหาแรงงาน พี่น้องแรงงานไทยเตรียมผลไม้อาหาร และเมนูโปรดของคุณพิธาไว้ต้อนรับเป็นอย่างดี และการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ต่อมาคุณพิธาก็ได้โพสต์ภาพกับพี่น้องแรงงานไทยในเกาหลีระบุข้อความว่า มากินซอยจุเยี่ยมเยียนพี่น้องแรงงานเกาหลีแซบอีหลี ได้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของพี่น้องที่นี่ ทั้งฝั่งนายจ้าง ลูกจ้าง ทั้งมีวี ไม่มีวีว่า VEPS สถานะวีซ่า E7 และ E9 เงินกุกมิน เงินแทจิกึม ประกันโพฮอมไว้ส่งต่อให้กมทแรงงาน และตปทดำเนินการต่อไปครับ และหลังจากนี้วันที่ 6 ธันวาคม คุณพิธาก็จะเดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยจองกยองห้อง 506 กรุงโซลเกาหลีใต้ มหาวิทยาลัยเกาหลี ภาควิชารัฐศาสตร์และการทูต การบรรยายพิเศษจัดโดยศูนย์อาเซียนของสถาบันเอเชียศึกษา ประชาธิปไตยไทยกับอนาคตความสัมพันธ์เกาหลีไทย และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ